สวัสดีครับ ตลาด AI ตอนนี้เนี่ยโอ้โห พุ่งไม่หยุดเลยนะครับ แต่ในใจนักลงทุนหลายๆคนก็น่าจะคิดเหมือนกัน ว่าไอ้ที่เห็นอยู่นี่มันคือโอกาสทองจริง ๆ หรือว่าเป็นแค่ฟองสบู่ลูกใหญ่ที่รอวันระเบิดกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันเลยครับ จะได้เตรียมตัวกันถูก ใช่เลยครับ นี่แหละคำถามที่คาใจทุกคนอยู่ตอนนี้ ตลาดมันร้อนแรงมากนะ แต่ทำไมลึกๆแล้ว มันรู้สึกเสียวๆก็ไม่รู้ มันจะไปต่อได้อีกไหม แล้วถ้ามันจะแตก มันจะแตกเมื่อไหร่ เดี๋ยวเรามาหาคำตอบกันครับ โอเค มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลยที่คนพูดถึงกันเยอะที่สุด ฟองสบู่ AI หลายคนก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึงวิกฤต ดอทคอม สมัยปี สองพัน ใช่ไหมครับ แต่ผู้เชี่ยวชาญหลายคนกลับบอกว่า เฮ้ย ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมนะ มันต่างกันยังไง เดี๋ยวมาดูกันครับ ประเด็นนี้สำคัญมากเลยครับ ลองดูความแตกต่างที่ชัดเจนตรงนี้ ยุค ดอทคอม เนี่ยขับเคลื่อนด้วยบริษัทเล็ก ๆ ที่เรียกว่าขายฝัน ขายไอเดียเป็นหลัก แต่พอมาดู AI Boom ตอนนี้สิครับ คนที่ขับเคลื่อนคือบริษัทยักษ์ใหญ่ทั้งนั้น Microsoft Nvidia Google พวกนี้คือบริษัทที่มีกำไรจริง มีเงินสดจริง มีโครงสร้างพื้นฐานจริง ๆ นะครับ มันไม่ได้อยู่บนความฝันอย่างเดียว มันอยู่บนของจริง นี่แหละครับคือเหตุผลที่ทำให้หลายคนมองว่า เฮ้ย ถึงจะเป็นฟองสบู่ มันก็เป็นฟองสบู่ที่แข็งแรงกว่าสมัยก่อนเยอะเลย แต่ถึงแม้ฝั่ง AI จะดูแข็งแกร่งแค่ไหนนะครับ มันก็ยังมีความเสี่ยงใหญ่ ๆ อีก สอง เรื่องที่ซ่อนอยู่ เหมือนซ่อนไว้ใต้พรมเลย ซึ่งถ้าเรามองข้ามไปเนี่ยอาจจะส่งผลกระทบหนักกับตลาดโดยรวมได้เลยนะ มาดูกันครับว่ามันคืออะไร ความเสี่ยงข้อแรกเลยนะครับ คือสิ่งที่เรียกว่าการฟื้นตัวแบบตัว K ลองนึกภาพตามนะครับ ตัว K เนี่ยมันมีแขนข้างหนึ่งชี้ขึ้น แล้วก็มีขาอีกข้างหนึ่งชี้ลง นี่แหละครับคือภาพเศรษฐกิจตอนนี้เลย คือเศรษฐกิจของคนรวยคนที่เป็นเจ้าของสินทรัพย์เจ้าของหุ้นเนี่ยพุ่งขึ้นไปเลยครับ แต่เศรษฐกิจของคนธรรมดาชนชั้นแรงงานกลับดิ่งลง ซึ่งภาพนี้กำลังเกิดขึ้นจริงที่อเมริกาเลยครับ ความมั่งคั่งมันไปกระจุกอยู่แค่ข้างบน แล้วถ้าถามว่ามีหลักฐานไหม นี่เลยครับ ชัดเจนมาก เราจะเห็นเลยว่าการใช้จ่ายของคนรวยเนี่ยเพิ่มขึ้นเยอะมาก เพราะพอร์ตหุ้นเขาโตไงครับ แต่ในเวลาเดียวกันหนี้เสียหรือ เอ็น พี แอล โดยเฉพาะในกลุ่มสินเชื่อรถยนต์ สินเชื่อซับไพรม์ของคนทั่วไปเนี่ยกลับพุ่งสูงขึ้นเรื่อยๆ มันคือภาพที่ Wall Street กับ Main Street สวนทางกันอย่างสิ้นเชิงเลยครับ นี่คือสัญญาณเตือนเลยนะ ว่าเศรษฐกิจรากหญ้ามันเปราะบางมาก นอกเหนือจากเรื่องเศรษฐกิจรูปตัว K แล้วนะครับ ความเสี่ยงใหญ่อีกเรื่องหนึ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันเลย ก็คือเรื่องของเงินครับ เงินที่มันล้นระบบอยู่ตอนนี้ หรือที่เราเรียกว่าสภาพคล่องมหาศาล ซึ่งทั้งหมดนี้ก็มาจากนโยบายของธนาคารกลางสหรัฐหรือเฟดนั่นเอง ลองดูตัวเลขนี้กันนะครับ จะได้เห็นภาพชัดๆเลย ก่อนวิกฤตปี สองพันแปด เนี่ย งบดุลของเฟดมีแค่ประมาณ หนึ่ง ล้านล้านเหรียญ พอเจอวิกฤตเข้าไปก็ขยับไป สี่ ล้านล้าน แต่ที่พีคสุดๆ เลยคือช่วงโควิดครับ พุ่งไปถึง เก้า ล้านล้านเหรียญ แล้วถึงแม้ตอนนี้จะดึงกลับมาบ้างแล้วก็ยังเหลือค้างอยู่ในระบบตั้ง หก ล้านล้านนะครับ ซึ่งมันสูงกว่าระดับปกติแบบโอ้โห มหาศาลเลย และนี่แหละครับ คือคำถามที่น่าคิดที่สุดเลย ในเมื่อเงินมันยังท่วมระบบอยู่ตั้ง หก ล้านล้านเหรียญเนี่ยทำไมทำไมเฟดถึงหยุดดึงเงินกลับ หรือที่เรียกว่าการทำ คิว ที Quantitative Tightening นะครับ การตัดสินใจแบบนี้มันน่ากังวลมากนะ เพราะมันเหมือนกับการปล่อยให้เงินกองมหึมานี้ยังคงอยู่ในระบบต่อไป ซึ่งเงินพวกนี้แหละครับ คือเชื้อเพลิงชั้นดีเลยที่จะดันราคาสินทรัพย์ต่างๆ ให้พุ่งขึ้นไปอีก พอเห็นภาพความเสี่ยงทั้งหมดแล้วคำถามสำคัญก็คือ แล้วเราในฐานะนักลงทุนจะทำยังไงดีล่ะ จะรับมือกับความผันผวนนี้ยังไง เรามีกลยุทธ์เอาตัวรอดแบบ สาม ขั้นตอนง่ายๆมาฝากกันครับ หัวใจหลักของกลยุทธ์นี้เนี่ยมันเรียบง่ายมากเลยครับ แล้วก็เป็นปรัชญาอมตะของนักลงทุนระดับตำนานอย่างวอร์เรน บัฟเฟตต์เลยนะ นั่นก็คือต้องรักษาเงินต้นไว้ให้ได้ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เพราะตราบใดที่เงินต้นของเรายังอยู่ เราก็ยังมีโอกาสกลับมาสู้ใหม่ได้เสมอ เอาละครับ มาดูกันทีละข้อเลย ข้อแรก อย่าทุ่มสุดตัว คือทยอยเข้าครับ อย่าเอาเงินทั้งหมดใส่ไปตูมเดียว ข้อ สอง เมื่อมีกำไร ให้ทยอยเก็บออกมา ขายทำกำไรออกมาบ้าง ดึงเงินต้นกลับออกมาบ้าง และข้อสุดท้ายที่สำคัญที่สุด ปกป้องเงินต้นที่เหลือให้ปลอดภัย เพื่อให้เรามีกระสุนเก็บไว้รอโอกาสดีๆ ครั้งต่อไป ถ้าทำแบบนี้นะครับ เราจะเหมือนคนที่เล่นเซิร์ฟเลย คือสามารถโต้ไปกับคลื่นลูกนี้ได้เรื่อยๆ แบบสบายใจ ไม่ต้องมานั่งเครียดนั่งกังวลจนเกินไป มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วนะครับ เราจะมาพูดถึงสัญญาณเตือนที่ต้องจับตาดูให้ดีเลย ซึ่งมันเปรียบเสมือนแผ่นดินไหวเล็ก ๆ ที่เกิดขึ้นก่อนก่อนที่แผ่นดินไหวครั้งใหญ่จะตามมา ดูความผันผวนที่เกิดขึ้นล่าสุดสิครับ มันรุนแรงแบบไม่ปกติเลยนะ อย่างดัชนีดาวโจนส์เนี่ย วันเดียวแกว่งขึ้นลง หกร้อย จุด หรือทองคำวันเดียวเหวี่ยงไป ร้อย ดอลลาร์ อาการแบบนี้มันไม่ปกติเลยครับ ดังนั้นนะครับ ต้องย้ำเลยว่าความผันผวนที่รุนแรงแบบนี้มันไม่ใช่แค่ noise หรือเสียงรบกวนธรรมดาธรรมดาในตลาดนะ แต่มันคือสัญญาณเตือนภัย มันคือแรงสั่นสะเทือนเล็ก ๆ ที่กำลังบอกเราว่า เฮ้ย ระวังนะ แผ่นดินไหวลูกใหญ่มันอาจจะกำลังมา แล้วแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ที่สุดที่ว่าเนี่ยคืออะไรคำตอบก็คือมันอาจจะมาในวันที่เฟดออกมาประกาศอย่างเป็นทางการว่า วัฏจักรขาลงของดอกเบี้ยได้จบลงแล้ว วันนั้นแหละครับ อาจจะเป็นวันที่งานเลี้ยงเลิกลา และเป็นวันที่ตลาดการเงินสั่นสะเทือนครั้งใหญ่ที่สุด และนี่ก็คือภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์ณตอนนี้นะครับ เรามีบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้มาให้ชมกันทุกวัน อย่าลืมกดติดตามกันไว้นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลสำคัญสำคัญสำหรับการลงทุนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ